ครับวันที่ สิบสอง เมษายนของทุกๆปีนะครับที่หน้าวัดสวนดอกนะครับ จะมีการประกวดกะโลงนะครับสี่ห้องหนึ่งบทนะครับท่านจะต้องเขียนด้วยภาษาล้านนานะครับก่อนนะครับหนึ่งบทเนี่ยนะฮะเสร็จแล้วก็แปลมาเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สองและที่สามนะครับตามแบบฉบับของที่สภาวัฒนธรรมเจียงใหม่มชนะครับโทษทีฮะสภาวัฒนธรรมมชที่เปิ้นตกลงกันไว้ในปีสองแปดนะครับว่ามีการปริวรรตแบบที่สองแบบที่สามตัวนะครับแบบก็ก็ลองลองมากอยเลยนะครับลองมากอยเลยนะครับตัวอย่างวันนี้ก็จะเขียนไม่ใช่เป็นกะโลงนะครับมาแต่จะเขียนว่าให้รู้ว่าไอ้กำแบบอี้นะจะต้องปริวรรตแบบใดนะครับเมื่อมันเป็นภาษาแบบที่สองแบบที่สามนะครับอ่าเรามาดูกันเลยนะครับอ่าจ้างนะครับจ้างตัดผมขี่จ้างฮับจ้างไปจ้างคอป้าขายบะเต้าตี้เปิ้นเอากองอยู่ข้างต่างนั่งเต้ากลางแอนแอบ่บอกราคาว่าแก่นเต้าฮือนะครับมาเห็นไหมตัวนี้มันเป็นเสียงภาษาล้านนานะครับภาษาเมืองกับเมืองฮือนะครับมาเต้าฮือนะฮะเพราะนั้นจะเอาตัวละเขียนนะครับเห็นไหมฮือนะครับเต้าฮืออ่าเฮาเฮามาเฮามาดูเลยนะครับอ่าเฮามาดูเป็นตัวเป็นตัวเลยนะครับจ้างตัดผมนะครับจ้างตัดผมอืมจ้างนะครับอันนี้เฮาพูดถึงภาษาปริวรรตแบบที่สองก่อนนะครับภาษาปริวรรตแบบที่สองนั้นนะครับก็คือการคือการยืมมาว่าอักษรไทยนะครับมาปรับเทียบเพื่อเป็นอักษรล้านนานะครับเสร็จแล้วก็ประกอบคำขึ้นมากับแบบภาษาไทยผสมผสานภาษากำเหนือไปตัวนะครับมามีการบูรณะคำศัพท์ตัวนะครับถ้าสมมติว่าอ่าไม้หรือสระนะมันมาตรงกันนะครับของไทยของของไอ้ตังล้านนามันมาตรงกันก็เอาไทยเป็นเป็นหลักนะครับมาก็เขียนกันไปนะครับพอให้มันอ่านออกได้นะครับมามันมาเหมือนแบบที่หนึ่งนะครับแบบที่หนึ่งนี่เปิ้นเปิ้นเอามาคุกตัวทุกตัวทุกตัวตามเป๊ะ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 เลยนะครับอ่าแต่แบบที่สองนี่มีบูรณะคำศัพท์ตัวนะครับอ่าบูรณะคำศัพท์อ่าเอามาดูเลยนะครับจ้างนะครับ ตัวจะนะครับ ไม้เยาะไม้กาตัวงะนะครับมาจ้างนะครับตัวจะเฮาก็ยืมตัวชอช้างนะครับอยู่ยืมตัวชอช้างนะครับอืมยืมตัวชอช้างมามาเปลี่ยนนะครับไม้เยาะกับไม้เอกนะครับเห็นไหมอืมไม้เยาะไม้เยาะกับไม้เอกนะครับมาไม้กากับสระอานะครับมาตัวงะนะครับก็ตัวงองูนะครับเห็นไหมจ้างนะครับจ้างจ้างอันนี้อันนี้อ่านเป็นต้องอ่านเป็นตัวจอนะครับเห็นไหมจ้างนะครับมาจ้างตัดผมอ่าตัดผมนี่ก็ตรงตัวเลยนะครับตัวตะนะครับเอาตัวเต่านะมาเขียนนะครับมาไม้ซัดก็คือไม้พัดนะครับมาตัวดอเด็กนะครับดัดอ่าตัดนะครับตัดอ่าเขียนว่าตัดนะครับแต่อ่านว่าตัดนะครับมาเห็นไหมอ่านตามภาษาล้านนานะนี่คือตัวตะนะครับอันนี้คือเอ่อไม้ซัดนะครับอันนี้คือตัวดะนะครับเห็นไหมอ่านว่าจ้างตัดนะครับผมผมก็พอยืมตัวพอตัวพระนี่ก็ยืมตัวพอพึ่งนะครับมาเปลี่ยนเห็นไหมตัวมะนะครับมาเห็นไหมเอามอม้านะครับมาบ่ต้องเอาไม้กงมาแล้วนะครับมาถ้าแบบที่หนึ่งก็จะมีไม้กงเอามาเอาไม้กงมาตัวนะครับเอาไม้กงนะครับอ่าเขียนไม้กงใส่บนนี่นะครับแต่อันนี้มันแบบที่สองนะครับบ่บ่บ่ต้องใส่แล้วนะครับมาบ่ต้องใส่นะครับไม้กงนะครับขี้นะครับอ่าขี้เนี่ยขี้ก็ตัวคะนะครับไม้กี่นะครับไม้กี่อ่าไม้ย่อก็คือไม้เอกนะครับเห็นไหมขี้นะครับขี้จ้างนะครับตัวจ้างนี่ล้านนาบนเอาตัวจ้าเขียนนะครับไม้ขอจ้างนะครับก็คือตัวจ้านะครับก็ยืมตัวชอช้างนะครับมาไม้ขอจ้างก็คือไม้โทนะครับอืมอ่าไม้กาสระอานะครับตัวงองูนะครับเห็นไหมอ่าจ้างตัดผมขี้จ้างนะครับขี้จ้างอ่าฮับจ้างฮับจ้างนะครับอ่าฮับอ่าในภาษาล้านนานั้นตัวเสียงที่เป็นเสียงฮอในภาษาล้านนานั้นเปิ้นจะเอาตัวละเขียนแทนนะครับฮับนะครับฮับนะครับมาอ่าเห็นไหมแต่เวลาอ่านแล้วมันต้องอ่านว่าฮับนะครับอ่าไม่ใช่รับนะครับมาฮับนะครับฮับจ้างนะครับอ่าจ้างมันเสียงโทพิเศษนะครับอ่าตัวต้องเอาจอจานมาเขียนนะครับมาจ้างไม้ขอจ้างไม้โทนะครับมา อ่าตัว ไม้กากับสระอานะกับตัวงะนะครับมา อ่า ต่อไปนะครับมาไป จางคออ่าไปนะครับ ไปกับไม้ไก่นะครับมาตัวป้านะครับมาเห็นไหมครับ ตัวยืมอ่าตัวป้ามาเป็นนะครับมาอ่านว่าไปนะครับอ่า ถ้าเอาตัวป้าเขียนแล้วก็อย่างตะบนเนี่ยเอาตัวป้าเขียนนะครับมาตัวป้ามันก็อ่านว่าไปนะครับอ่า เขาจะเอาออกเสียงว่าไปเสียงสามัญเนี่ยเขาจะต้องเอาตัวป้าเขียนนะครับ ตัวป้านี่เปิ้นยืมตัวพอพานมาเป็นตัวป้านะครับมาโปรดเข้าใจไว้ตัวนะครับตัวป้านะครับ จางคอนะครับจาง ตัวจะก็เอาไม่ตัว จอจานยืมตัวจอจานนะครับมาไม่เอกนะครับมาใส่ตัวไม้แตนมาเหยาะนะครับ ตัวไม้กานะครับมาก็คือสระอานะครับมาเนี่ยครับจางนะครับมาตรงตัวงะงองูนะครับ จางคอนะครับคอนี่ตัวข้าหางยาวเนี่ย ข้าหางยาวนี่เปิ้นยืมตัวคอคนนะครับอ่า เปิ้นยืมตัวคอคนมาเป็นนะครับอ่าตัวข้าเนี่ยนะครับไม้ก่อนะครับไม้ก่อฮะเอาก็เอาแค่ อ่าบูรณะกำศัพท์เมื่อมันเป็นแค่คอไม้ไม้กังไม้กังมนนี่หมามาตัวแล้วนะครับไม้กังมนเนี่ยนะครับมาเห็นไหมแต่ถ้าเป็นแบบที่หนึ่งเปิ้นเอามาตัวนะครับเปิ้นเอามาตัวนะครับ ไม้กังมนเนี่ยนะครับอ่า ป้า ป้านะครับป้าป้าขาย ป้าเสียงโทพิเศษนะครับตัวป้าเห็นไหมตัวป้าก็เอาตัวยืมตัวปอปลามาเป็นนะครับป้านะครับหมายไหมไม้โทก็คือไม้ขอขอจ้างนะครับมา ป้าไม้กานะครับมาไม้กานะครับอืมป้า ขายนะขายตัวขา ไม้กานะครับ ตัวเนี้ยนะครับมาอ่านขายนะครับมาบ้านะครับบ้า ตัวบ้ากับบอใบไม้นะครับมา บ้า อ่า บ้านะครับมา บ่าเต้านะครับ บ่าเต้า เต้านะครับบ่าบ่าแล้วก็เต้านะครับอ่า บ่าเต้านะครับอ่าบ่าเต้า ป้าขายบะเต้านะครับบะเต้าตี้เปิ้นเอากล่องนะครับ ตี้เปิ้นเอากล่อง ตี้นะครับ เขียนด้วยตัวตะนะครับมามันก็จะใช้ตัวยืมตัวทอทหารนะครับมาเป็นนะครับมามาเป็นมาแทนตัวตะนะครับตี้นะครับไม้กี่กับสระอีนะครับ อ่าไม้ย่อไม้เอกอ่าไม้เอกนะครับอ่าตี้นะครับอ่านว่าตี้นะครับตัวเนี้ยไม่ใช่ที่นะอ่าตัวตะนะครับตัวนี้ตัวตะนะครับ อ่านว่าตี้นะครับตี้เปิ้ลนะครับเปิ้ลอ่าเปิ้ลนะครับอืมเปิ้ลนี่ก็เอาตัวยืมตัวป้านะก็มาเป็นอ่ายืมตัวพอพานมาเป็นตัวป้านะครับมาเปิ้ลนะครับเห็นไหม ไม่เยาะนะครับอ่าตัวหน้านะครับตัวนอนหนูนะครับแม่ตัวนี้ว่าอ่านว่าเปิ้ลนะครับเนี่ยเนี่ย อ่านว่าเปิ้ลนะไม่ใช่เปิ้ลนะครับ <laughs> อ่ายืมตัว ตัว พอพานมาเป็นตัวป้านะครับมาภาษาล้านนาเปิ้ลมีตัวปอนะมีสองตัวนะครับตัวปะกับตัวปะนะครับตัวปะนั้นอักษรสูงนะครับตัวปะนี่อักษรต่ำนะครับมาเปิ้ลนะครับเปิ้ล เอากองนะครับเอากอง เอา อ่าเอากับบูรณะนะฮะมันเป็นตัวอู ไอตัว อู อา นะครับ อู ประกอบด้วยไม้อาก็อ่านว่าเอานะครับเห็นไหมเอานะก็เขียนว่าเอานะครับเอากองนะครับอืม กองก็ ตัว กะเนี่ยก็ยืมตัวกอไก่นะมามาเป็นนะครับมา อ่าเห็นไหมตัว อะกันย้อนก็ออ่างนะครับตัวงะนะครับ ตัวงะก็งออ่างองูนะครับเห็นไหมเอากล่องอยู่นะครับอ่า ท่านจะเขียนอยู่เนี่ยมันจะต้องใจคำว่าอยนะครับเห็นไหมอยท่านก็ ขีดเส้นกั้นให้มันเห็นหน่อยนะครับมันจะไม่ได้ยุ่งยากนะครับอยนะครับไม่เอกนะครับ ยานะครับเห็นไหมยานะครับเห็นไหมจะได้รู้ว่าอ๋อ ถ้ากำอยเขาขีดอย่างอี้นะครับขีดอย่างอี้นะครับอ่าให้มัน ห่างๆหมู่นี้หน่อยมันจะไม่ต้องอ่านและเข้าใจผิดกันนะครับยา กองอยู่นะครับอยู่โทษโทษทีอันนี้มันอยู่นะครับมาอยู่ อยู่นะครับอยู่อยู่ โทษทีโทษทีอยู่นะครับมาไม่ใช่อยู่ยาอย่างยากนะครับอยู่ อยู่ ข้างต่างข้างเสียงโทพิเศษนะครับตัวขะนะครับ ไม้ขอจ้างกับไม้โทนะครับเห็นไหมครับอ่าตัวอานะครับมาสระอานะครับอ่าไม้กา ตัวงะนะครับข้างต่างนะครับ ต่างนี่มันเป็นอ่าตัวตะนะครับยืมตัวทอทหารมาเป็นนะครับข้างไม่ใช่ข้างทางนะครับมา เขียนว่าอย่างนี้ข้างทางเนี่ยแต่อ่านว่าข้างตางนะครับข้างตางอ่าอันนี้อันนี้แบบที่สองเนี่ยนะครับ นั่งนะครับนั่ง นั่งนะครับมานั่งก็ปกตินะครับมา ตัวหน้าก็นอนหนูนะครับมาไม้ผัดกับไม้ซัดไม้เอกกับไม้เยาะนะครับมาก็ตัวงะนะครับมานั่งเต้านะครับ ยืมตัวทอทหารนะครับเต้านะครับ อ่า อันนี้อ่านเขียนแค่นี้นะครับเต้านะครับ ถ้าเป็นแบบที่หนึ่งเนี่ยไปเอาไม้ซัดมาตัวนะครับมาอันนี้เราเอาแบบที่สองมาต้องแล้วครับเต้า เต้ากลางนะครับอ่าตัวนี้ตัว กะนะครับตัวกะยืมตัวคอควายนะครับมาเป็นนะครับมา ไม้กาสละอา เต้ากลางนะครับมาแม่อ่าตัว ยืมตัวคอควายมาเป็นตัวกะนะครับอ่านว่ากลางนะครับไม่ใช่คางนะครับอ่านว่ากลางนะครับ แอนแน่นะครับแอนแน่แอน แอนนะครับ อ่าไม่แก่ออ่างไม่เอกนะครับสระอ่านอหนูนะครับแหมแอน แอนแน่แอ ไม่แก่สระเอนะครับมา ตัวออ่างไม่โทนะครับแอนแน่ นะครับ แอนแน่บานะครับบา บากับบอบอใบไม้ไม่เอกบออันนี้บอกนะครับบอกกับปริวัติเปิ้นอันโบราณพวกก็เขียนอีนะครับบอกนะครับ บอกนะครับมาเพราะนั้นปริวัติทั้งเปิ้นก็เขียนบอกนะบอกไทยเนี่ยนะครับบอกไทย อ่าบอกนะครับบอก ลากานะครับลากา ลา ตัวกะนะครับก็คือตัวคอควายนะครับอ่าลากาอ่านว่าลากานะครับไม่ใช่ราคานะครับอ่าราคานั้นมันเป็นไทยนะครับ คำภาษาเหนือต้องอ่านว่าลากานะครับลากานะครับเนี่ยเนี่ยลากาว่า ว่าแก่นนะครับแก่น ว่าแก่น เต้านะครับเต้า อ่าเต้านี่ก็เห็นไหมเต้านะครับอ่าตัวยืมตัวตะมาเป็นนะครับไม้เยาะนะครับคือไม้เอกนะเต้าฮือนะครับ เต้าฮือนะครับมันตัวละเขียนเขาก็เขียนเป็นตัวละนะครับก็ ไม่เกือก็สระอือนะครับมา ก็บูรณะกำศัพท์เพื่อเห็นหน่อยนะครับฮือไทยนะเพิ่นมีออ่างแล้วก็ใส่ฮือนะครับมา ตัวนี้ก็อ่านว่าเต้าฮือนะครับอ่ามันเป็นภาษาล้านนาก็ต้องอ่านออกเสียงฮอนะครับเต้าฮือนะครับเห็นไหม แบบที่สองนี้ได้แล้วเห็นไหม มาใช้แตนอันบนได้แล้วนะครับเห็นไหม อ่านว่าจ้างตัดผม ขี่จ้าง ฮับจ้างไปจ้างคอป้าขายบัดเต้า ตี้เปิ้นเอาก๋องอยู่ข้างตาง นั่งเต๊ากางแอ่นแอ้ บ่บอกราคา ว่าแก่นเต้าหือนะครับอ่าทีนี้เฮามา เฮามา แบบที่สองนี้ได้แล้วนะครับอ่าท่านจะต้องเขียนแบบที่สองนี่ตัวหนึ่งนะอ่า แบบที่สามนี่ท่านก็จะต้อง เขียนปริวรรตแบบที่สามอ่าแบบก็คือการ คือการที่ คือการที่เอาภาษาไทยนะครับอ่าตั้งดุนนะครับมา เขียนเป็นภาษา ตามสำเนียงกำอู้นะครับ ฟังภาษาล้านนาตั้งบนเปิ้นอู้ไปนะครับอ่าตั้งแบบที่สองเนี่ย ตั้งแบบที่สองเนี่ยเปิ้นอู้ไปนะครับเห็นไหม อ่า ตั้งบนนี่เปิ้นอู้ไปแล้วครับได้ยินเสียงที่สองแล้วเปิ้นอู้ว่า จ้างตัดผมขี่จ้างฮับจ้างไปจ้างคอป้าขายบะเต้าที่เปิ้นเอากล่องอยู่ข้างทางนั่งเต้ากลางแอนแอ บ่บอกราคาว่าแก่นเต้าหือนะครับอ่าทีนี้เอามา เอามาปริวรรตแบบที่สามแล้วครับอ่า อ่าปริวรรตแบบที่สามนั่นนะเห็นไหม เอามาดูเลยนะครับอันแรกเลยนะครับจ้างนะครับจ้าง ตัวนี้จ้างหรือยังครับ ตัวนี้ เมื่อเราเอาภาษาไทยมาเขียนนะครับก็ต้องอ่านแบบภาษาไทยนะครับอ่านตามแบบฉบับของภาษาไทยไปเลยนะครับก็คือ อันนี้ภาษาไทยอ่ะคนไทยเพิ่นอ่านว่าจ้างนะครับจ้างเห็นไหมเออช่างนะครับ <laughs> เพิ่นอ่านว่าช่าง จะคือมันเป็นจ้างได้เลยครับ อืมก็เอาต้องเอาจอจานเขียนนะครับอ่าอันนี้มัน มันออกเสียงชอนะครับเขาเขาเอาภาษาไทยมาเขียนแล้วเขาก็ต้องเอาตัวจอเขียนนะครับ จางจางจ้างนะครับเห็นไหมไม่ เสียงโทปกตินะครับจางจางจ้างนะครับจางจางจ้าง อันนี้คนไทยหรือฝรั่งมังค่าที่เพิ่นเรียนภาษาไทยมาเปิ้นก็อ่านว่าจ้างนะครับจ้าง จ้าง อันนี้ภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าอะไรอ่านว่าตัดนะครับเสียงเอกนะครับ ในภาษาล้านนาแล้วนะเปิ้นจะต้องออกเสียงจัตวานะครับ ใส่ไม่จัตวาเปิ้นเนี่ยตัดเห็นไหม ตัวจอจานตัวตอเต่าเป็นอักษรกลางในภาษาล้านนานะครับก็ภาษาไทยนะขอโทษทีฮะกจดตดตบปอนะครับ ผันได้กู้เสียงนะครับเพราะนั้นเขาก็ผันเนื้อเปิ้นเหียนะครับจ้างตัดผมนะครับ ขี่จ้างนะครับอ่าจ้างนะครับ มันจะต้องเอาตัวจอจานเขียนนะครับ อันนี้มันช้างนะครับอ่าเอาเป็นเปลี่ยนภาษาอู้แล้วมันอ่านเปิ้นจะอ่านว่าช้างนะครับอ่าเอาต้องอ่านว่าจ้างครับจ้างเขียนได้ครับ ก็ใส่ไม่ตีครับมา จ้าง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 นะครับมาแม่จ้างนะครับมาขี่จ้างนะฮะอ่านได้นะครับอ่าคนไทยเพิ่งอ่านได้นะครับจ้างตัดผมขี่จ้าง ฮับจ้างนะครับอ่าทีนี้มันเสียงโทพิเศษแล้วนะจ้างนะครับถ้าจะเอาทำดีฮับนะครับ ฮับนะครับมาในภาษาล้านนาเปิ้นออกเสียงฮอนะครับมา ก็ใส่ตัวฮอนกฮูกนะครับเขียนเสียงฮอนกฮูกนะครับ อ่านี่ฮับยังอ่านี่อ่านว่าฮับครับฮับ จ้างนะครับอันนี้มันจ้างนะครับ อ่าเพราะนั้นเป็นเสียงโทพิเศษนะครับ ในตามแบบฉบับของผมที่จะเอาใจเขียนข้าวเขียนกระโลงประกวดนี่ คือท่านใส่จุดไปนะครับอืมคือท่านใส่จุดไปนะครับไอ้กำซีเป็นเสียงโทพิเศษนะเห็นไหมมันจะต่างกับไอ้ไอ้ไอ้ตั้งหน้าไปเห็นไหมจ้างนะครับ จ้างตัดผมขี้จ้าง ฮับจ้างเห็นไหมเสียงโทพิเศษนะครับหรือโทเมืองนะครับ ในวัดพระสิงห์เนี่ยเปิ้นจะห้องเป็นตีเพี้ยนนั่นแหละเปิ้นจะใช้ตัวนี้เป็นอักอ่าตัวเอียงนะเปิ้นจะใช้ตัวเอียงนะครับอ่ามันก็บ่แตกต่างกันแล้วครับมันเพียงแต่ว่า อ่ามันมันความคิดมันเฮาก็แปลกันไปหน่อยนะครับมันก็บ่เป็นอย่างนะครับอ่าต่อไป ไปจางคอนะครับไปนะครับไปมันจะต้องเอาตัวปอปอปลาเขียนนะครับมา ภาษาอู้แล้วมันจะต้องอ่าไปนะครับเห็นไหมไปจางนะฮะ เฮาบ่ต้องมายุ่งไปแล้วนะครับอ่าเฮาโมโหเราไม่ยุ่งแล้วอ่าที่ไอ้คนที่เปิ้น เปิ้นเปิบเอาไอ้ไอ้จ้างเนี่ยไปเป็นเอามาเขียนเป็นจ้างเนี่ยมันก็เลยโอ้โหไปกันหมดแล้วครับพระเจ้าประเลิศพระเจ้าหมดนะมั่วกันไปหมดนะครับอ่ะ ของผมนี่เองเนี่ยนะ ใช้แค่เสียงโทพิเศษเนี่ยใส่จุดไปตัวเดียวนะครับตัวอื่นนะตัวอื่นคือสะกดไปตามนั้นเลยนะครับมันจะได้หมดนะครับ จ้างตัดผมขี่จ้าง ฮับจ้างไปจ้างคอเห็นไหม คอนี่ต้องเอาคอควายเขียนนะครับมาคอควายนะครับปริวรรตแบบสองนั้นเป็นใช้คอคนนะครับ แบบสามจะต้องใช้คอควายนะครับคอคอนะไปจางคอป้าเสียงโทพิเศษนะครับ เสียงโทพิเศษหรือโทเมืองนะครับก็ใส่จุดเบิ้ลเห็นนะครับป้า ขายนะครับ ป้าขาย บ่าเต้า อ่าเสียงโทพิเศษทำแล้วนะครับเต้า นะครับอ่าเต้าเสียงโทพิเศษก็ใส่จุดบนนี้ครับ บ่าเต้าตี้นะครับตัวนี้ตี้นะครับอ่าเห็นไหมตี้ ต้องเอาต่อเต่าเขียนนะครับอ่า อ่าใส่ไม่โทนะครับตี้นะครับเนี่ยไปถามคนไทยปะหรอ พวกก็อ่านว่าตี้นะครับตี้นะครับอืมคนไทยพวกอ่านว่าตี้ฝรั่งที่ไปเรียนภาษาไทยมาพวกก็อ่านว่าตี้นะครับ อ่านเป็นอื่นไปบ่ได้นะครับอ่าตี้เปิ้ลนะครับอ่าตัวนี้ต้องเขียนว่าเอาปอปลามาเขียนนะครับอืม เอาปอปลามาเขียนนะครับมาเปิ้ลนะครับมาไม้โทนะครับเห็นไหม ตี้เปิ้ลเอานะครับมาเอากล่องนะครับมาอันนี้มันเอากองนะครับเอากองกองก็ใส่ไม้จัตวาเปิ้ลเนี่ยนะครับมา ตัวกอไก่ก็เป็นอักษรกลางในภาษาไทยตัวหนึ่งนะครับแปดตัวนะครับกจกจดดตบปอนะครับมา อยู่นะครับมาอยู่ยาอย่างยากตัวอยเนี่ยคือ คือท่านขีด ทั้งสองข้างไว้นะเฮ้อมันห้วยว่าอ๋ออันนี้อ่านว่ายอยักษ์ไทยนะครับอยู่นะครับมาอยู่ ข้าง เสียงโทพิเศษนะครับข้าง ใส่จุดเพิ่นนะครับอืม ข้างข้างตางนะครับอ่าข้างตางนะครับต้องต้องเอา ตัวเต่าต่อเต่ามาเขียนนะครับมาตางนะครับมา อ่าข้างตางนะครับมา นั่งนะครับนั่งเต้านะครับนั่งนี่มันบ่เปลี่ยนละอ่านั่งเต้านะครับตัวนี้เต้านะครับอ่าแบบที่สองเพิ่นอ่านว่าเต้านะครับ แบบที่สามอ่านว่าเท้าเห็นไหมมันต้องอ่านเอาหลักการภาษาไทยมาอ่านนะครับอ่านว่าเต้าต้องเอาตัวเต่าเขียนนะครับอืม ต้องเอาตัวเต่าเขียนนะครับใส่ไม้ตีป่ะเนี่ยนะครับมาเต้านะครับเปิ้นเสียงตีก็ใส่ไม้ตีนะครับเต้านะครับ เต้ากลางนะครับมาในภาษาไทยมันเอาตัวกะยืมตัวกะนะครับมาเป็นตัว อ่ายืมตัวคอควายมาเป็นตัวกะนะครับเห็นไหมก็ แบบที่สองผมเขียนอย่างนี้นะครับมาแบบที่หนึ่งเราก็จะต้องเอาตัวกอไก่เขียนนะครับอืม เห็นไหมกลางนะ เต้ากลางนะ เอ็นเอ เอเสียงโทพิเศษนะครับเอ็นเอนะครับใส่จุดแห่หน่อยนะครับมาตามแบบฉบับของกิ้นสิงเคอาร์นะครับมาที่ผม กึดมานะครับมาเขียนมาเป็นสิบปีแล้วนะครับมา เอ็นเอ บาบอก ลากานะครับมาลากา ในภาษาเหนือมัน ตัวกะนี่มันต้องออกเป็นเสียงเป็นกอไก่นะครับตัวกอกานะครับมา บอกลากาว่า แก่นเต้านะครับ เต้านะครับเห็นไหมเต้า ตัวนี้ต้องเอาตัวเต่ามาเขียนนะครับมาเต้านะครับอืมเอาตัวเต่ามาเขียนนะครับเห็นไหมเต้านะครับ เต้าเต่าใส่ไม่ใส่ไม่ก็ใส่ไม่มันเต่านะครับ เต่าเต่าแน่เต่านานะครับมาไม่โทรแล้วก็อ่า เต้านะครับ ลองไปถามคนไทยแล้วครับอ่าภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าเต้านะครับเนี่ยเต้านะครับอืมเปิ้นเปิ้นไม่ได้อ่านอย่างอื่นนะครับ อ่านว่าเต้านะครับ เต้าฮือนะครับ เต้าฮือ เต้าฮือนะครับอ่าเต้าฮือฮือนี่ก็ต้องใช้ตัวฮอน้องฮูบเขียนนะครับอืมเต้าฮือนะครับมาเห็นไหมอ่า เห็นไหมได้ละได้ละได้เห็นไหมเอามาอ่านเลยนะครับ อ่านเอานะอ่า อ่านแบบที่สามนะครับ ใช้หลักการภาษาไทยอ่านทุกประการยกเว้นตัวที่มีจุด ลงท้ายนี่คืออ่านเสียงโทพิเศษนะครับอ่าตัวอยนี่ออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ ถ้ามีมีตัวยอตัวเดียวนั่นอ่านเสียงยอยักษ์เมืองนะครับเห็นไหมอ่าเอาเอามาอ่านเลยนะครับ จ้างตัดผม ขี่จ้าง หับจ้าง ไปจ้างคอป้าขาย บ่าเต้า ตี้เปิ้นเอากองอยู่ข้างตาง นั่งเต้า กลางเอ็นเอบ่าบอกลากาว่าแก่นเต้าฮือเห็นไหมอันนี้คือแบบที่สามนะครับ ทีนี้เราลองมาอ่านแบบที่ที่สองนะกำแล้วครับอ่าอันนี้แบบที่สองนะครับ แบบที่สองนะครับอ่าอ่านอย่างไรนะครับมาเห็นไหมอันนี้ก็ใช้หลักการภาษาล้านนาอ่านนะครับ ทุกประการนะครับใช้หลักละตัวจ้านะครับ ไม้กาตัวงะนะครับ ตัวตะนะครับไม้ซัดนะครับ ตัวดะนะครับต้องท่านต้องนึกว่ากำเสียงเหล่านี้เป็นที่เขียนมาหันนี่มันเป็นหน้าตามันเป็นภาษาไทยเหมือนกันนะแต่มันเป็นตัวกะคะกะคะงะนะครับมาท่านจะต้องนึกเป็นภาษาล้านนานะครับ อ่านว่าจ้างตัดผมขี่จ้างหับจ้าง ไปจ้างคอป้าขายบ่าเต้าตี้เปิ้นเอากองอยู่ข้างตาง นั่งเต้ากลางแอนแอบ่าบอกลากาว่าแก่นเต้าฮือนะครับเห็นไหมฮะเรามาดูภาษาล้านนาเลยนะครับอ่าต้นฉบับเปิ้นเปิ้นเขียนว่าไว้ว่าอย่างอี้นะครับเห็นไหม จ้างตัดผม อันนี้ดิ้นบ่ออกแล้วนะครับ ดิ้นบ่ออก ภาษาล้านนาเปิ้น เปิ้นต้องเขียนอย่างอี้นะครับ อ่า หรืออาจจะมีผิดเพี้ยนกั๋นนิดๆหน่อยๆนะ ก็ ก็มันก็อ่านได้นะครับ อ่า จ้างตัดผม ขี่จ๊าง ฮับจ้าง ไปจ่างคอ ป้าขายบ่าเต้า ตี้เปิ้นเอาก๋องอยู่ข้างตาง นั่งเต๊ากางแอ่นแอ้ บ่บอก ราคาว่าแก่นเต้าหือ นะครับ อ่า ท่านก็เอาไปศึกษานะครับ แล้วก็เขียนกะโลงนะครับ ในกะโลงนั้นจะต้องเขียนทั้งสามแบบนะครับ ต้องเขียนภาษาล้านนาตวยนะครับ มาเขียนภาษาปริวรรตแบบตี้สอง แบบอี้ตวยนะครับ มาแบบอี้นะ แบบภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะครับ แบบอี้ตวยนะครับ แล้วก็มาเขียนภาษาปริวรรตแบบตี้สาม แบบอี้ตวยนะครับ มากะโลงท่าน ท่านจะต้องเขียนสามแบบนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นก็ท่านลองเอาไปศึกษานะครับ อ่า ประกวดตี้หน้าวัดสวนดอกนะครับ ตี้อนุสาวรีย์พญาพรหมนะครับ หน้าวัดสวนดอกทุกๆ ปี๋นะครับ วันตี้ สิบสอง เมษายนนะครับ ปี๋นี้ก็ สิบสอง เมษา หกหก นะครับ อ่า ท่านก็เตรียมตั๋วนะครับ อ่า ท่านที่จะไปประกวดกะโลงนะครับ ก็เจิญตี้หน้าวัดสวนดอกนะครับ หรืออาจจะย้ายอนุสาวรีย์เฮา อ่า พญาพรหมของเฮาเนี่ย ไปอยู่ไว้ในวัดปุ้นก็ได้นะครับ อ่า ท่านก็ติดตามดูนะครับ อ่า วันนี้ก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ